เพราะฉะนั้นพี่น้องอะ
ไม่ใช่เรื่องแปลก
คือ ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกในการที่เราจะบอกว่าเราไม่รู้ ในประเด็นที่เราไม่รู้และคนที่เราจะต้องระวังให้มากนะ คือคนที่ไม่เคยตอบว่าไม่รู้ ให้พี่น้องระวังเอาไว้
คือ อุมัตเนี่ยถึงแม้จะถูกกล่าวว่าเป็นชาวสวรรค์แล้วก็ซอฮาบะห์อีกหลายๆคนก็ถูกกล่าวว่าเป็นชาวสวรรค์ ก็ยัง ไม่
มีประเด็นที่ไม่รู้
รู้ประเด็นนี้ประเด็นหะดีษบทนี้
มีประเด็นที่เขาบอกว่าไม่รู้ยิ่งไปกว่านั้นนะผมได้คือที่มะดีนะห์เนี่ยมีเชค อยู่คนนึงที่เป็นที่ยอมรับตัวนะคือเชคอับดุลมัสซินอับบาส
อับดุลวะซินครับผม
อับดุลมัสซินอับบาสเนี่ยเป็นที่รู้จักที่นครมะดีนะห์เลยคือแกสอนวิชาหะดีษนะ
ครับ
สอนที่มัสยิดนบีนะเริ่มสอนจากซอฮีฮ์บุคอรี หะดีษ
ซอฮีฮ์บุคอรีคือซอฮีฮ์ที่ หะดีษที่
ที่ซอฮีฮ์ทั้งหมดเลยเชื่อถือได้ทั้งหมดเลย
เชื่อถือได้ ดีที่สุดละ
นะสอนจากซอฮีฮ์บุคอรี แล้วก็สอนซอฮีฮ์ muslim
ครับ
นะคือหะดีษทั้งสองซอฮีฮ์ในกำมือกบท แล้วก็สอนหนังสือกุตุบซิตตะต่อ สุนันนะซาอีสุนันอิบนุมาญะห์ สุนันอบีดาวูดสุนัน ติรมิซีญามิติรมิซีแล้วสุนันอบีดาวูด
อาจารย์กำลังจะบอกว่า
สอน6เล่มจบ แล้วตอนนี้นะย้อนกลับมาสอนซอฮีฮ์บุคอรีอีกรอบ จบไปแล้วแล้วก็สอนซอฮีฮ์ muslim ต่ออีก หมายความว่ากำลังจะบอกให้รู้ว่าผมได้เรียนกับเขา2เล่ม ได้เรียนชะรอสุนันติรมิซี ใช้เวลา6ปี ติรมิซีอย่างเดียวนะ
ครับ
ผมนั่งเรียนกับเขาเนี่ย6ปี นะ ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่าคือผู้รู้เนี่ยที่เขาได้เป็นคนที่มีความรู้อย่างมากมายเนี่ยสอนกุตุบซิตตาเนี่ยวนมาจนรอบ2แล้ว สอนอธิบายเนี่ยพี่น้องไปดูในหนังสือผมนะแล้วเวลาสอนเนี่ยนะคนนี้เป็นคนที่เชื่อถือได้
เขาสอน
รายงานหะดีษ
วนมารอบสองแล้ว
วนมารอบ2แล้ว
เรายังอ่านไม่ได้รอบแรกรอบเดียวเลย
ยังอ่านไม่ได้สักรอบเลย <laughs> คือกำลังบอกพี่น้องว่าเรียนติรมิซีเล่มเดียวอะนะชุดเดียวเนี่ยใช้เวลา6ปี แล้วถ้ามัน6เล่มล่ะ เรามาคูณ6เข้าไปอ่ะ
6 6 36แค่30กว่าปีเอง
ตอนนี้เชคอับดุลมุฮซินอับบาสอายุ90กว่าแล้ว
ท่านยังสอนไหม
ยังสอนอยู่ ตอนนี้น่าจะนอนแล้วแหละตอนนี้เวลาซาอุน่าจะ ตีหนึ่ง
คือตอนนี้ไม่สอนละ
ตอนนี้น่าจะไม่สอนตอนนี้น่าจะนอนแล้ว
โอเค
<laughs> น่าจะตีหนึ่งแล้ว
พลาดในรายการ ทีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นซอฮาบะห์จะเป็นอุลามะที่มีความรู้มากมาย
จะเป็นผู้รู้ทีนี้เมื่อกี้ที่บอก <coughs> เชคอับดุลมุฮซินเนี่ย
ครับ
ที่ผมนั่งเรียนเขา6ปีเนี่ย ทุกสัปดาห์จะได้ยินออกจากปากเขาว่าลาอัดรี
หมายถึง
ฉันไม่รู้ คือเวลาสอนเสร็จเนี่ยก็จะมีให้เด็กเขียนคำถามขึ้นไปนะแล้วก็จะนั่งตอบคำถาม
ครับ
คำถามเนี่ยจะเยอะแยะมากมาย ถ้าแกตอบนะไม่รู้บางทีใช้ตอบขึ้นมาเด็กถามขึ้นมาว่าคือเด็กคนที่นั่งอ่านเนี่ยเป็นด็อกเตอร์นะก็คือเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะคืออ่านตั้งแต่ตอนยังไม่จบด็อกเตอร์ยังไม่สอนมหาลัยนะจนสอนก็ยังต้องนั่งอ่านกับเชคนุฮซินต่อ เชคบอกว่าลาอัดรี
อ่านคำถามให้แกตอบ แกตอบฉันไม่รู้
บางที ไม่รู้
จังเลยบอกในบางคำถาม
บางที ในวันหนึ่งอ่ะมีอยู่ 3-4 คำถามแกบอกว่าลาอัดรี เราไม่รู้ คือเหมือนกับคำว่าลาอัดรีเนี่ยเป็นคำว่าฉันไม่รู้เนี่ยเป็นปกติในคำพูดของเขาโดยที่ ไม่ใช่เรื่องแปลก นักศึกษาบางคนเนี่ยนะบางคนเรียนกับเชคอับดุลมุฮซินเนี่ยแล้วก็จบไปเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาได้ความรู้จากเชคอับดุลมุฮซินอับบาสเนี่ยได้ความรู้ว่าลาอัดรี ได้ความรู้ว่าฉันไม่รู้ เขากำลังบอกว่าเวลาฉันเรียนกับเชคอับดุลมุฮซินอับบาสไปเนี่ยฉันกล้าที่จะบอกกับคนว่าฉันไม่รู้ บางคนการที่จะบอกว่าไม่รู้เนี่ยการที่จะ บอกว่าไม่รู้ในเรื่องใดเนี่ยก็เป็นเรื่องแปลก มีอยู่คนนะ ไปที่มะดีนะห์นะแล้วไปเจอผมแล้วเขาก็ถามประเด็นถามบอกผมไม่รู้ เขาบอกว่าเฮ้ยเรียนปริญญาโทแล้วไม่รู้เหรอ ผมบอกอ๋อถ้ารู้นะผมไม่เรียนแล้ว <laughs> ผมบอกว่าผมรู้ทุกเรื่องนะผมไม่เรียนแล้วผมกลับบ้านนะใครจะไปอยากมาอยู่ไกลบ้าน นะเพราะว่าเราไม่รู้
จริงถ้ารู้ก็ไม่เรียนแล้วนะ
คือบางเรื่องที่เรา ถ้ารู้ก็ไม่เรียนแล้วรู้ก็กลับบ้านแล้วเพราะนั้นพี่น้องอ่ะอุลามะในระดับนั้นเนี่ยไม่ใช่อับดุลมุฮซินอับบาสเนี่ยลูกของ เชคอับดุลมุฮซินเนี่ยนะ ลูกเขาเนี่ยก็คือเชคอับดุลรซากตอนนี้เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อับดุลรซากลูกเนี่ยสอนด็อกเตอร์
ด้วยความเก่งนะ
ว่า ด้วยความเก่งนะเก่งของลูกของเขาแล้วความเก่งของพ่อแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะแล้วก็พวกนี้เนี่ยในเรื่องของอัลกุรอานในเรื่องของหะดีษในเรื่องความจำเนี่ยพี่น้องอะเป็น
แต่ก็ยังตอบในบางคำถามว่าฉันไม่รู้
ความจำในส่วน ฉันไม่รู้ย้อนกลับไปอีกนะพี่น้องย้อนกลับไปในสมัยอิหม่ามมาลิกเนี่ย
ครับ
อิหม่ามมาลิกเนี่ยบอกว่ามี
อิหม่ามมาลิกก็คือ1 ใน 4
1 ใน 4 มัซฮับ
ครับ
นะอิหม่ามมาลิกเนี่ยเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่179อิหม่ามมาลิกมีคำถามจากแอฟริกาส่งคำถามมาไกลเลยนะ
ครับ
ส่งมาหาอิหม่ามมาลิกแล้วก็ถามอิหม่ามมาลิกมาบางรายงานบอกว่ามีประมาณ40คำถาม
ครับ
คนบอกว่าอิหม่ามมาลิกตอบไปไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึง20
ไม่ถึง20บางคนบอกว่าตอบไม่ถึง1/3ด้วยซ้ำไป
ไม่ถึง10
ตอบไปแล้วไอ้คนมาถามบอกว่าฉันเดินทางมาไกลนะมาถามอิหม่ามมาลิกแล้วอิหม่ามมาลิกบอกว่าไม่รู้เนี่ยนะ อิหม่ามมาลิกก็บอกว่าก็เดินทางกลับไปแล้วก็ไปบอกเขาอิหม่ามมาลิกเนี่ยบอกว่าไม่รู้
ได้คำตอบว่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับผมบอกให้เรารู้ว่าให้เราระวังคนที่ไม่เคยตอบว่าฉันไม่รู้เลย
ฉันไม่รู้
นะ คือคนที่ไม่เคยบอกว่าฉันไม่รู้เนี่ยคนนี้เป็นคนที่อันตราย ให้พี่น้องระวังในการรับความรู้ จากคนเหล่านี้เพราะอะไรฮะเพราะเวลาไม่กล้าที่จะตอบไม่รู้เนี่ย ก็ต้องตอบในทุกเรื่อง แล้วการตอบในทุกเรื่องพี่น้องอะท่านนบีนะ ท่านนบีของเราเนี่ยนะนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะ
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เวลาที่ คนมาถามท่านนบีเนี่ยแล้วท่านนบีไม่รู้เนี่ย ท่านนบีนั่งนิ่ง นั่งนิ่งทำไม รอวะฮีจากอัลลอฮ์
ครับ
เวลาท่านนบีนั่งนิ่งในบางครั้งซอฮาบะห์รายงานท่านนบีนั่งนิ่งแล้วเหงื่อแตก แล้วท่านนบีเหงื่อแตกบางทีท่านนบีปาดเหงื่อซอฮาบะห์บอกรู้เลยว่าวะฮีกำลังจะลง วะฮีกำลังจะลงเพราะท่านนบีนั่งนิ่งรอวะฮีแต่ของเราเนี่ยวะฮีไม่มีแล้วพี่น้องวะฮีจบไปแล้ว ไม่ใช่ว่าใครถามอะไรมาเราตอบได้หมด
ค้นคว้า
เราต้อง บางทีเราบอกว่าอ้าวฉันไม่รู้ในประเด็นนี้ <coughs> แต่ค้นคว้า <coughs> ในประเด็นนี้นะแล้วก็ค่อยเอามาตอบนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกส่วนการที่เราตอบได้ในทุกเรื่องอันนี้คือปัญหาที่เราต้องระวังกับคนที่ นะ